สวัสดีค่ะเรียวนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีหัวข้อที่น่าสนใจมาทำคลิปกันนะคะ ก็คือ ยี่สิบ ข้อค่ะ ที่คนใส่คอนแทคเลนส์นะคะ มักจะถามกันมากที่สุดค่ะ เรียวได้รวบรวมนะคะ ยี่สิบ ข้อที่มีคนถามเรียวกันมามากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่พ่อพ่อไม่ใช่เพื่อนนะคะ หรือว่าพี่น้องนะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าว่ามีอะไรมาถามบ้างเราก็รวบรวมมานะคะ ก็มารวบรวมเป็นเป็น ยี่สิบ ข้อค่ะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างที่ต้องการไขคำตอบนะเกี่ยวกับ คอนแทคเลนส์ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe กันด้วยค่ะสำหรับคนที่อยู่ใน YouTube นะ YouTube YouTube โอเค ข้อแรกค่ะ ใส่คอนแทคเลนส์งีบหลับหรือเผลอหลับได้ไหมคะพี่ ได้นะคะ อันนี้ถ้าหลับในกรณีแบบ สิบห้า นาทีหรือว่า ยี่สิบ นาทีนะคะ ไม่ใช่หลับ เผลอหลับของเราคือ แปด ชั่วโมงอย่างเงี้ย ไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเผลอหลับ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีอะค่ะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง อันเนี้ยใส่คอนแทคเลนส์ได้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าตื่นมาจะตาแห้งนิดนึงก็ต้องหยอดน้ำตาเทียมนะคะ ข้อที่สองค่ะ ใส่คอนแทคเลนส์นอนหลับได้ไหมคะพี่ ก็นอนหลับ นอนหลับก็ต้องบอกไปก่อนว่าหลับแบบไหนนะ ถ้าสมมติงีบหลับ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ย ทำได้แน่นอน แต่ถ้าหลับแบบ เอ้ย ฉันเมาค้างคืน อย่างนั้นนะ คือมันมีโอกาสเสี่ยงมากๆเลยที่ดวงตานะคะ จะติดเชื้อ เพราะว่าเวลาเรานอนเนี่ย ตาเนี่ยมันจะแห้งใช่ไหม เหมือนน้ำตามันก็จะไม่ได้ผลิตอะไรเยอะเหมือนที่ตอนกลางวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเราหลับไปพร้อมคอนแทคเลนส์เนี่ย จะทำให้ตาเราแห้ง แล้วก็มีคอนแทคเลนส์นะคะ สามารถไปบาดกระจกตาได้เนี่ยดูน่ากลัวเนอะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ใส่นอนค่ะ เราก็ใส่ให้ถูกต้องค่ะ ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะ ข้อสามค่ะ ใส่คอนแทคเลนส์เอาไปล้างน้ำเปล่าได้ไหมคะ แบบ เฮ้ย ยังมีคนเอาคอนแทคเลนส์ล้างน้ำเปล่าอยู่ว่ะในโลกนี้ คือโอเค ถ้าสำหรับคุณน่ะ เพิ่งใส่หรือว่าเป็นเด็กอยู่อะ เรา เราเข้าใจนะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณใส่มานานแล้ว แล้วใส่น้ำเปล่าอะ คำถามนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่เรารู้นะคะว่าน้ำเปล่าเมืองไทยหรือน้ำประปาเนี่ยสะอาดมากแค่ไหนนะคะ ก็ ก็คิดดูแล้วกันว่าโดนน้ำเปล่าได้ไหม ก็คือไม่ได้ ไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะคะ เพราะน้ำประปามี ถึงมันจะใสอะ แต่มันมีเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าโดนคอนแทคเลนส์เรา แล้วใส่ไปในตา คิดดูว่าไม่โอเคอะ ไม่ได้ค่ะ ข้อสี่ค่ะ คอนแทคเลนส์ตกพื้นหยิบขึ้นมาใส่ได้ไหมคะ คือ คือถ้าสมมติว่าเราอะ เราตกขอบอ่างแบบนิดนึงเวลาใส่คอนแทคเลนส์อย่างเงี้ยพอเข้าใจได้ แต่ถ้าตกพื้นธรรมดาไม่ควร น้องๆหรือเพื่อนๆคิดดูว่าแบบคนเหยียบเดินผ่าน หมาเดินผ่าน หมาฉี่อย่างเงี้ย ตรงนั้นน่ะเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรมาเกาะเพราะฉะนั้นตกพื้นแล้วอะ เก็บเอาไปทิ้งเถอะอย่าใส่ต่อเลย ข้อห้าค่ะใส่คอนแทคเลนส์ต้องจำเป็นต้องใช้น้ำตาเทียมไหมจำเป็นไหมเหรอคะไม่จำไม่จำเป็นเสมอไปค่ะแต่ถ้ามีอ่ะมันจะดีมากเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยเหมือนต่อไปนี้ใช่ไหมคะเหมือนตอนนี้เนี่ยเราก็จ้องคอมจ้องมือถือเวลาที่เราจ้องคอมหรือมือถือเนี่ยตาของเราอะจะไม่ได้กระพริบเหมือนปกตินะเหมือนเวลาที่เราแบบ ตั้งใจทำอะไรสักอย่างอะสังเกตดีมันสังเกตไม่ได้หรอกคือตามันจะไม่กระพริบปกติอะค่ะเพราะฉะนั้นทำให้เกิดอาการตาแห้งได้โดยเฉพาะกับคนที่เล่นมือถือเยอะหรือว่าที่ใช้หน้าคอมเยอะนะคะเพราะฉะนั้นน้ำตาเทียมค่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากจะทำให้เราใส่คอนแทคเลนส์นะคะได้สบายตามากขึ้นค่ะแต่ถ้าสมมติบางคนไม่มีปัญหาตาแห้งจริงๆแบบใส่สบายหรืออะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นจะต้องหยอดค่ะข้อหกค่ะอันนี้ถามมีคนถามมาเหมือนกันคอนแทคเลนส์ใช้กับเพื่อนได้ไหมคะใช้กับเพื่อนไม่ได้ค่ะตอบเลยว่าใช้กับเพื่อนไม่ได้คือ ซื้อเถอะแบบไม่ไม่คือบางอย่างอะเราเราไม่จำเป็นต้องใช้ร่วมกันอย่างเช่นแปรงสีฟันใช้กับเพื่อนได้ไหม บางคนอาจจะใช้ได้แต่คอนแทคเลนส์น่ะขอเพราะว่า มันเป็นเหมือนกับว่าสิ่งของใช้ส่วนตัวค่ะเราก็ไม่รู้เนอะว่าเพื่อนเราอย่างเงี้ยอาจจะรักกันมากแต่ไม่รู้ว่าเขามีเชื้อโรคอะไรหรือว่ามีโรคอะไรอะไรเงี้ยพอใส่อะโรคทางตามันติดต่อกันง่ายมากไม่ว่าจะเป็นมีอะไรนิดนึงอะค่ะก็ทำให้ตาเราเนี่ยมันเคืองและแดงแล้วเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการใส่คอนแทคเลนส์นะคะร่วมกันค่ะข้อเจ็ดค่ะใช้น้ำยายี่ห้อไหนดีค่ะ อันนี้เป็นคำตอบที่ที่เหมือนเหมือนเลยว่าพี่คะใช้ครีมยี่ห้อไหนหน้าใสแต่ว่าจะตอบคือคือบอกเลยว่าการใช้น้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ ก็มันขึ้นอยู่กับว่าเราเราใช้ยี่ห้อไหนแล้วดีเราใช้ก็ใช้ยี่ห้อนั้นต่อไปค่ะเพราะว่าจากการที่ใช้มานานใช้แบบเกือบจะทุกยี่ห้อแล้วนะคือแต่ละยี่ห้อค่ะก็จะมีส่วนผสมที่ต่างกันโดยเฉพาะน้ำหรือว่าสารในการทำความสะอาดนะคะบางคนเขาก็จะไม่ชอบ น้ำยาล้างคอนแทคที่มีสารล้างทำความสะอาดที่แรงเกินไปจะทำให้ดวงตาเกิดการแพ้แต่บางคนเขาก็ถูกกับอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ยี่ห้อที่ใช้เป็นประจำอะค่ะถ้าใช้ดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะใช้ยี่ห้อนั้นไปค่ะข้อแปดค่ะ หนูเป็นคนชอบชอบตาแดงอาจจะไม่ได้ชอบเนอะแต่แบบตาแดงอะไรเงี้ยหนูเป็นคนตาแดงค่ะคือการเป็นคนตาแดงเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับสองอย่างด้วยกันค่ะหนึ่งนะคะคือตาแห้งระหว่างวันนะคะเพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์ที่ใหญ่เกินไปหรือว่าใส่นานเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาตาของเราด้วยว่าใหญ่แค่ไหนนะคะแล้วก็ใส่ที่สบายกับตาเราไม่ใช่แบบหมวยมากแต่หนูแบบอยากได้ ดี ไอ เอ สิบแปด ดี ไอ เอ นะ ดี ไอ เอ สิบแปด เงี้ยพี่ใส่ไม่ได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเลนส์มีการเสียหายฉีกขาดหรือว่ามีเศษอะไรเข้ามาในตานะคะนี่ก็ทำให้เกิดตาแดงได้ค่ะข้อที่เก้าค่ะใส่คอนแทคเลนส์ขนาดไหนดีคะพี่ใส่คอนแทคเลนส์ขนาดไหนดีคะพี่ สิ่งที่แรกนะคะที่เรียวจะบอกลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆอยู่เสมอก็คือการใส่คอนแทคเลนส์ขนาดไหนดีขึ้นอยู่กับตาของเราค่ะถ้าสมมุติว่าตาของเราโตเนี่ย คือตาของเราโตโดยที่ไม่ได้แต่งหน้านะไม่ใช่แบบว่าพี่คะหนูตาโตแล้วค่ะหนูติดขนตาปลอมมาสองชั้น คือมันไม่ใช่ คือต้องดูว่าตาเราอะโตโดยที่ไม่แต่งหน้า เบ้าตามันโตไหม ถ้าสมมุติบางคนเขาหมวยเนี่ยใส่โตๆเนี่ยจะไม่แบบเคืองตา เพราะฉะนั้นคนที่หมวยนะคะ หมวยๆเนี่ยก็ใส่รุ่นเล็กไปหรือว่ามินิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคนตาโต อย่างเงี้ยก็ใส่ได้ทั้ง ทั้งแบบรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่นะคะ แต่ว่าดีที่สุดอะค่ะเรียวแนะนำเลยว่าอย่าใส่คอนแทคเลนส์ที่ใหญ่มากตลอดทั้งวัน เพราะมันจะทำให้เหมือนตาเราอะเมื่อยล้านะคะ แล้วก็ตาแห้งทำให้เคืองตาแล้วก็ตาแดงง่ายกว่าปกติค่ะ ข้อสิบค่ะ ดี ไอ เอ ของ Contact Lens คือ ดี ไอ เอ นะคะ ย่อมาจากคำว่า Diameter หรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของ Contact Lens นะคะ ที่โดยปกติค่ะ จะมีตั้งแต่ สิบสี่จุดศูนย์ จนถึง สิบสี่จุดห้า นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็คือความใหญ่หรือเส้นผ่าศูนย์กลางที่เป็นมิลลิเมตรของ Contact Lens นะคะ เราสามารถดูข้างขวดได้ว่า Contact Lens เนี่ยมีมิลลิกี่มิลลิเมตรนะคะ ถ้ายิ่งเล็กเนี่ยก็แสดงว่าตัวพื้นของพลาสติก Contact Lens เนี้ยก็เล็กค่ะ ใส่สบายตาค่ะ ข้อสิบเอ็ดค่ะ เอฟเฟกต์ คืออะไรคะ เอฟเฟกต์ นะคะ คือค่าที่เปรียบเทียบความโตเน้นนะคะว่าเปรียบเทียบอาจจะไม่ใช่ค่าของเลนส์จริงๆนะคะ เพื่อให้เหมือนกับว่าเวลาเราซื้อคอนแทคเลนส์ถามแม่ค้า แม่ค้าคะ เอฟเฟกต์ เท่าไหร่คะ เขาก็จะบอกเรา สิบเจ็ด สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือลักษณะการพิมพ์ลายทำให้เกิดความใหญ่ขึ้นมานะคะ ว่าความใหญ่ของคอนแทคเลนส์อันเนี้ยมีประมาณเท่าไหร่ค่ะ ข้อสิบสองค่ะ คอนแทคเลนส์ใส่ได้ทุกวันไหมคะ คำตอบคือใส่ได้ทุกวันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ใส่ได้ตลอดเวลา ไม่งงเนอะ ไม่ใช่ใส่ได้ตลอดเวลา คือใส่ได้ทุกวัน ฉันใส่เช้าตื่นมานอน นอนตื่นกินอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะพักคอนแทคเลนส์ พักตา ไม่ใช่พักคอนแทคเลนส์ พักตาของเรานะคะ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ควรใส่เกิน แปด ชั่วโมงค่ะ สิบสาม ค่ะ น้ำเกลือค่ะ ล้างได้ไหม ใช้น้ำเกลือล้างได้ไหม เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดู น้ำเกลือค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ อันนี้ก็คือเรียวซื้อขวดใหญ่ไว้เลย เพราะว่าเรียวเป็นคนที่ใช้น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ล้างแล้วใส่เข้าตาเลยไม่ได้นะคะ ตาจะแดง เพราะฉะนั้นค่ะ น้ำเกลือเนี่ยสามารถล้างแทนน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ได้นะคะ แต่ว่ามันแช่ไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนว่ามันไม่สามารถแช่ค้างคืน มันไม่ได้มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อ แล้วก็ทำให้คอนแทคเลนส์นั้นนะชุ่มชื้นได้เหมือนน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราล้างเนี่ยใช้น้ำเกลือล้างได้แต่แช่ใช้น้ำเกลือล้าง ใช้น้ำเกลือแช่ไม่ได้อะข้อสิบห้าค่ะ ไม่สิบสี่สิ สิบสี่ค่ะ น้ำเกลือแช่ได้ไหม น้ำเกลือนะคะ แช่ไม่ได้ก็บอกไปแล้วนะคะ ข้อที่สิบสามนะคะ ว่าแช่ไม่ได้แต่ล้างได้ค่ะ สิบห้าค่ะ แช่คอนแทคเลนส์ค่ะ ในน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ไว้กี่ชั่วโมงดีค่ะ แนะนำที่สุดนะคะ ก็ค้างคืนหนึ่งไปเลย ถอดออกมาฉันแต่งหน้าล้างหน้าเรียบร้อยแล้วถอดออกมาแล้วก็แช่ค้างคืนไปเลยค่ะ แล้วก็เหมือนอย่าลืมนะว่าต้องเทน้ำยาให้มันท่วมเอาไว้เลย ให้มันท่วมแล้วก็ค้างคืนเอาไว้ค่ะ แต่ที่ต่ำที่สุดไม่เกินสี่ชั่วโมง ไม่ ไม่ต่ำกว่าสิ ไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง เพราะว่ามันจะทำให้แบบฆ่าเชื้อโรคได้หมดจดนะคะ เหมือนน้ำยาล้างจานเลย หมดจด เออ คือมันจะดีมากกว่าค่ะ กินน้ำก่อนค่ะ โทษนะคะ อาจจะซ้ำไปนิดนึง ต่อไปค่ะ ข้อสิบหกค่ะ มีอันเนี้ย อันนี้จากที่ทำคลิปมานะคะ มี มีคนถามมา พี่คะ หนูยังเด็กอยู่ใส่คอนแทคเลนส์ได้ไหมคะ ข้อสิบหกค่ะ อายุเท่าไหร่ใส่คอนแทคเลนส์ได้ค่ะ อายุอ่ะ คือ คือ คือเรียวไม่รู้นะ แต่เรียวอ่ะ อยากให้คนที่ม.ปลายขึ้นม.ปลายดีกว่าที่สามารถ คือใส่ได้ มันใส่ได้ ได้ตั้งแต่เด็กๆแหละ แต่ว่าความรับผิดชอบอะค่ะ ใส่คอนแทคเลนส์อะ มันไม่ได้ใส่ได้แบบ มันไม่ได้ทำ มัน มันไม่ได้มีความรับผิดชอบทุกคนน่ะ เข้าใจไหมคะ คือเราจะต้องแบบรับผิดชอบตัวเองมากขึ้น มีระเบียบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการถอด การใส่ การล้างมือ หรือว่าการแช่คอนแทคเลนส์ คืออยากสวยอะ มัน มันมีการลงทุนเยอะแยะค่ะ เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบกับความมีระเบียบวินัยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการใส่คอนแทคเลนส์ แล้วไม่ให้เกิดปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อมเนี่ย ก็ ก็ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าต้องรักษากันสุดฤทธิ์เลยนะ คือรักษาระเบียบหรือว่าดูแลกันเยอะๆเลยอะค่ะ ก็แต่เรียวแนะนำก็คือแบบม.ปลายขึ้นไปเถอะแล้วค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆ ใสๆ สิบเจ็ด ค่ะ อายุจริงๆของ คอนแทคเลนส์ ค่ะ อายุจริงๆของ คอนแทคเลนส์ นะคะ คือแล้วแต่ข้างขวดระบุเลยค่ะ อย่างเช่นว่าเราจะเห็นในตามท้องตลาดนะคะ ก็คือมีตั้งแต่ หนึ่งวัน หนึ่งเดือน สามเดือน หนึ่งปีนี่ไม่ค่อยมีเห็นแล้วเนาะ ก็คือตามระยะเวลาของข้าง ข้าง ข้างผลิตภัณฑ์ไว้เลยค่ะ เพราะว่าเวลามันจะมีเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนให้เราสังเกตนะคะ อันนี้ได้รับความรู้มาจากโรงงานคอนแทคเลนส์ว่ายิ่งที่มีค่าอมน้ำมากๆเนี่ย อย่างเช่น ยี่ห้อตามท้องตลาดร้านแว่นเงี้ย บางทีค่า ค่าอมน้ำสูงมากๆนะคะ อายุการใช้เนี่ยมันจะสั้นลงมาก เพราะว่าเหมือนตัวน้ำมันมากแล้วตัวพลาสติกอะค่ะ มันจะน้อยกว่า มันทำให้เหมือนมันคงรูปอยู่ได้นานแบบ นอนนานน้อยกว่า หรือว่าระยะเวลาสั้นกว่าคอนแทคเลนส์ที่มีลักษณะเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีนะคะ แต่ว่าค่ะ ถ้าระบุอยู่ตามข้างขวดเนี่ยก็ใส่ตามนั้นนะคะ เกินได้แบบไม่เกินวันสองวันอะไรเงี้ย ไม่ใช่ระยะเวลาหนึ่งเดือนฉันใส่สองเดือน ไม่ควรค่ะ มันจะทำให้เกิดปัญหากับดวงตาของคุณได้นะคะ สิบแปด ค่ะ ใส่คอนแทคเลนส์แล้วเคืองตาบ่อยค่ะ การเคืองตาบ่อยอย่างที่เรียวบอกไปแล้วนะคะ มีอยู่สองกรณีค่ะ หนึ่ง คือตาแห้งนะคะ อันนี้หยอดน้ำตาเทียมได้ค่ะ สองนะคะ เกิดจากคอนแทคเลนส์นะคะ ฉีกขาดหรือว่ามีเศษอะไรเข้าตาดูนะคะ ถ้าเคืองค่ะ เรียวแนะนำเลยค่ะว่าถอดออกล้างค่ะ แล้วก็ดูว่ามันมีรอยอะไรไหม อย่ามาแบบนิดเดียวอ่ะ มันเคืองนิดเดียว มันมีปัญหาแน่นอน เพราะว่าเวลาเราเคืองอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเหมือนทำให้กระจกตาหรือว่าคอนแทคเลนส์ของเราอ่ะ มัน มันมีอะไรที่ถูกันมากขึ้น หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเศษฝุ่นนะคะ ก็จะทำให้ดวงตาเรามีปัญหาได้ในอนาคตนะคะ รักที่จะสวยค่ะ ต้องคิดระยะระยะยาวๆนะคะ สิ แปด สิบเก้า แล้ว สิบเก้า แล้ว ใส่คอนแทคเลนส์คู่เดิมไป สองสาม ครั้งแล้วตาแดงค่ะ ใส่คอนแทคเลนส์คู่เดิมไป สองสาม ครั้งแล้วตาแดง เราต้องถ้าสมมุติว่าคอนแทคเลนส์น่ะเนื้อถ้าสมมติว่าคอนแทคเลนส์มันมีปัญหาแบบมันต้องใส่ตั้งแต่ครั้งแรกเราเป็นเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า สองถึงสาม ครั้งเนี่ย เราต้องดูแล้วว่า เราดูแลคอนแทคเลนส์ของเราอ่ะดีดีพอหรือเปล่านะคะ ว่าดีพอไหม แล้วก็ต้องดูว่าเวลาเราใส่ไปอ่ะ คือคิดว่าผู้หญิงทุกคนน่ะ มันจะต้องมีเล็บอ่ะ มันมีเล็บแล้วบางทีมันมีแบบแง่งๆหรือเศษเล็บออกมาโดยที่เราไม่รู้อะค่ะ แต่ว่าแค่เนี้ยมันก็ข่วนคอนแทคเลนส์ของเราให้เป็นรอยแล้ว แล้วก็ทำให้ตาของเราค่ะเวลาใส่เข้าไปในคอนแทคเลนส์ที่เป็นรอยอะตาแดงง่ายมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะมลภาวะ หลังจากที่เรารู้กันมาว่ากรุงเทพของเราอะ ไม่ใช่เมืองอากาศบริสุทธิ์อะเธอ มันไม่ใช่เมืองอากาศบริสุทธิ์ มันมีมลภาวะอะไรอยู่ในตา เข้าตาเรา เข้าปากเรา จมูกเรา อย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันค่ะ ตานะคะเป็นอวัยวะที่เปิดค่ะ เวลาที่มีเศษอะไรเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ก็จะทำให้เหมือนเราใส่คอนแทคเลนส์น่ะ ตามันระคายเคืองง่ายกว่าปกติแล้วอะค่ะ ก็จะทำให้ตามันมันแดงนะคะ ก็ต้องพิจารณากันดูค่ะว่าคอนแทคเลนส์มีรอยไหม หรือว่าหมดอายุหรือเปล่า หรือว่าตาเราแห้งหรือเปล่านะคะ ข้อ ยี่สิบ แล้วค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ใส่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วมาสักพักแล้วรู้สึกว่ามันกินตาดำหรือตาดำเล็กลงค่ะ ข้อนี้นะคะเขาบอกเลยค่ะว่าไม่จริงค่ะ มันไม่จริงอย่างแน่นอนที่จะทำให้ตาดำของเราเล็กลง เพราะว่าคอนแทคเลนส์มันกินตาดำเราหรือว่ามันกัดเข้าไปไม่มีทางค่ะ แต่มันเป็นเพราะว่าความเคยชินของเรามากกว่าค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยเราใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ มันจะทำให้ตาของเราดูโตดูวาวแล้วก็ดูเด่นขึ้นนะคะ เวลาถอดคอนแทคเลนส์ออกเนี่ยบางคนเกิดอาการไม่ชินค่ะว่าเอ้ยไม่ใช่ ฉันไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ใส่คอนแทคเลนส์คือหน้าจริงอะไรเงี้ยการใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้ทำให้ตาดำเล็กลงแน่นอนค่ะ แต่มันทำให้เราเกิดความเคยชินมากกว่าว่าใส่คอนแทคเลนส์แล้วตาของเราจะแบ๊วขึ้น หน้าของเราจะแบ๊วขึ้นค่ะ ทั้งหมดค่ะก็เป็น ยี่สิบ ข้อนะคะของคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ที่เรียวรวบรวมมา ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์หรือว่าข้อคำถามจากลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆที่มาปรึกษานะคะ วันนี้ค่ะเราก็ขอจบค่ะ ยี่สิบ ข้อคำถามเกี่ยวกับคอนแทคเลนส์นะคะ มาตรงนี้ค่ะเหนื่อยมากเลยพูดคนเดียวมา อาจจะเร็วบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะตอบแล้วพูดไม่รู้เรื่องบ้างบางทีก็ พิมพ์กันมาถามได้ใต้คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พิมพ์ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คนที่ดูใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้เลียวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ